สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็ใกล้เรียนจบเนื้อหาแล้วเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนการทบทวนของเก่าก่อนนะเราเรียนการ อพยพตั้งถิ่นฐานและก็ย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเราก็ทำแบบฝึกแบ่งงานเสร็จไปแล้ว2เรื่อง วันนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ <coughs> สภาพแวดล้อมกับการ อยู่ของภูมิภาคภาคใต้นะครับ สิ่งแวดล้อมภาคใต้ครับมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตอย่างไร เนื่องจากว่าเราชั้นป .5 เนี่ย เขาให้เรียนภูมิภาคให้รู้ภูมิภาคของตนก่อน วันนี้ครูก็เลย จะมาสอนแบบคร่าวๆแบบให้เธอได้มีความรู้ว่าภาคใต้เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มีด้าน ลักษณะที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ อาหารพื้นบ้าน และก็วัฒนธรรมประเพณีอย่างไร ครูแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้เลยนะ วิเคราะห์อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ก่อให้เกิดวิถีการดำเนินชีวิตในภูมิภาคของตน เห็นไหมในภูมิภาคของตนมาดูเลย สิ่งแวดล้อมในภูมิภาคมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตดังนี้พูดง่ายเราอยู่ภาคใต้ สิ่งแวดล้อมคนเราเนี่ยครับจะประกอบอาชีพจะสร้างบ้านจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรืออะไรทำงานทำการอะไร หรือแต่งตัวแต่งกายยังไงสร้างบ้านยังไง มันก็อยู่กับสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ธรรมชาติเราอยู่แบบไหนเราก็ต้องปรับตัวให้สมดุลใกล้เคียงกับธรรมชาติในการอยู่อาศัย โอเคมาดูข้อที่1ครับ ด้านลักษณะที่อยู่อาศัยครับ ผู้คนที่อาศัยใกล้แม่น้ำชายฝั่งทะเลนะครับ นิยมสร้างบ้านยกใต้ถุนสูงแต่ไม่ถึงกับสูงมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวลมพัด ก็สูงระดับหนึ่งนะครับ นี่ลักษณะเนี่ยใกล้ทะเลชายฝั่ง <coughs> นี่ลักษณะบ้านในความทรงจำครูวัยเด็ก บ้านครูก็ติดทะเลแบบนี้ครับ <coughs> เดินไปนิดเดียวครับ ก็เจอทะเลเลย เขาจะทำคานตรงนี้ไว้ครับ เพื่อพอน้ำทะเลมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเกณฑ์คนในหมู่บ้านครับ มายกโดยทิ้งเสาปูนนี้ไว้ เสาบ้านเนี่ยใต้ถุนบ้านเนี่ยจะตั้งไว้ที่ตอหม้อเขาเรียกแล้วก็ยกไปจะเกณฑ์คนมาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วก็ย้ายครับ บ้านหลังนี้ที่ครูอยู่ตอนเด็กๆเนี่ยก็ย้ายมา 2-3 รอบแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่กลางน้ำทะเลแล้วที่ปากพนังนครนะนี่คือสมัยก่อนครับ หลังคาก็จะเป็นทรงจั่วครับ หรือทรงปั้นหยาเขาเรียกทรงจั่วหรือทรงปั้นหยาลาดเอียงแล้วก็มีรางน้ำฝนเพราะว่าภาคใต้เราเนี่ยมีฝนตกชุก ถ้าหลังคาเราเนี่ยเป็นแบบตรงๆแบบนี้น้ำเกิดการขัง แต่ในปัจจุบันครับ <coughs> นิยมสร้างบ้าน แบบอยู่อาศัยเชิงพาณิชย์มากขึ้นเธอจะเห็นเดี๋ยวนี้บ้านแบบนี้เนี่ยแทบหาไม่พบแล้วนอกจากชนบทบ้านๆจริงๆเดี๋ยวนี้บ้านเป็นลักษณะเชิงพาณิชย์หมดเลยลักษณะนี้2ชั้นมีที่จอดรถ หรือบ้านแบบพาณิชย์เป็นประตูเหล็กเอาไว้ขายของแล้วก็มีถนนตัดผ่านอะไรนี้ครับนี่ลักษณะนี้บ้านครูก็อยู่ลักษณะประมาณนี้ครับมีที่จอดรถ แล้วก็เป็นประตูแบบใหญ่เชิงพาณิชย์เอาไว้ค้าขายได้พาณิชย์ก็คือการค้าขาย ก็คือบ้านสมัยใหม่เนี่ยเป็นทรงยุโรปมากขึ้นสร้างด้วยอิฐด้วยปูนครับทรงทันสมัยทรงโมเดิร์นมากขึ้น โอเคก็เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปครับบ้านแบบนี้ถ้าเจอจะหาบ้านแบบนี้ในเมืองแบบนี้ หาไม่ได้แล้วเป็นเชิงพาณิชย์แบบนี้หมดแล้ว แต่เกิด ในชนบทในที่ที่ไกลออกไปครับยังมีอยู่แบบนี้แต่ก็มีการฉาบพื้นปูนเปลี่ยนไปครับ ต่อมา2ด้านการประกอบอาชีพมาดูผู้คนที่อาศัยใกล้แม่น้ำชายฝั่งทะเลครับมักประกอบอาชีพประมงเพราะภาคใต้เราเนี่ยติด2ชายฝั่งทะเลเลยแล้วก็บางพื้นที่ก็ติดแม่น้ำกร่อยอะไรน้ำกร่อยแบบนี้ครับก็มีการทำประมงดักปูดักปลาดักหอยจับหอยเลี้ยงกระชัง เลี้ยงกระชังปลาเลี้ยงกระชังหอยก็เยอะ กระชังปูอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีการบริการท่องเที่ยวเพราะบางที่เนี่ยเป็นเขาเรียกมีทะเลมีเกาะมีอะไรสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเช่นที่สตูลอะไรแบบนี้ครับที่ตรังที่กระบี่พวกนี้ภูเก็ตพวกนี้ครับมีเกาะสุราษฎร์ธานีอยู่นี้มีเกาะสวยสวยๆเกาะพีพีเกาะพังงาน ที่สุราษฎร์ เกาะพีพีภูเก็ตอะไรแบบนี้ครับเกาะตะรุเตาแบบนี้ครับ ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเยอะมากภาคใต้จัดเป็นภาคที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงอันดับ2ของ ได้พูดก็คือสูงอันดับ1ของทุกภาคนั่นแหละ แต่เกิดมากสุดจริงๆเนี่ยจังหวัดเดียวชนะเพื่อนคือกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงคนไปที่นั่นเยอะสุดต่อไป ส่วนที่อาศัยที่ราบมักทำสวนเห็นไหมบ้านเราเนี่ยทำอะไรทำสวนยางตัดยางอย่างนี้ครับทำสวนเช่นสวนยางพาราปาล์มน้ำมันปลูกผักผลไม้ต่างๆครับผลไม้ทุเรียนลองกองเงาะอะไรมังคุดแบบนี้ครับเพราะว่าดินของเราเนี่ย เป็นดินที่มีลักษณะที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ อันดับต้นๆเลยนะ บ้านเราเนี่ยเลยอุดมสมบูรณ์ปลูกได้ทั้งยางพาราปลูกได้ทั้งผลไม้ ดินเราถือว่าเป็นดินที่ ในบางพื้นที่นะ มีดินมีคุณภาพดีระดับหนึ่งเลย แต่ด้วยความเจริญทางเศรษฐกิจในปัจจุบันผู้คนจึงมีอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นจริงไหมสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีอาชีพอะไรมากมายครับ สมัยก่อนก็ยึดสิ่งแวดล้อมนะครับทำมาหากินอยู่ใกล้เลใกล้น้ำก็ทำไปอยู่บนสวนก็ปลูกผักผลไม้แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย พ่อแม่รุ่นเก่าเราเนี่ยอาจจะทำนาทำสวนทำไร่แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็เริ่มไปทำบริษัทไปทำโรงแรมไปสอบข้าราชการไปเป็นหมอเป็นครูเป็นตำรวจหรือเป็นลูกจ้างบริษัทหรือเป็นสาวโรงงานอะไรหนุ่มออฟฟิศต่างๆเห็นไหมเพราะทางเลือกอาชีพมันหลากหลายมากขึ้นไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนมันไม่ได้มีมากขนาดนั้น ต่อมาครับ3อยู่ด้านนี้ก่อน3ด้านอาหารพื้นบ้านภาคใต้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนาเห็นไหมเรามีทั้งพุทธคริสต์อิสลาม จึงมีอาหารถิ่นหลากหลายเช่นแกงเหลืองแกงเหลืองเนี่ยเราก็เรียกแกงส้มนั่นแหละแต่บ้านเพื่อนไม่เรียกของเราแกงส้มเพราะบ้านเราเนี่ยใส่ขมิ้นมันเลยสีเหลืองหน่อยแกงไตปลานี่ก็เป็นเอกลักษณ์บ้านเราข้าวยำน้ำบูดูเห็นไหมนี่ก็ของพี่น้องชาวมุสลิมผัดสตอพูดถึงผัดสตอก็นึกถึงคนใต้เลยเพราะว่าสตอเนี่ยพบได้ที่ภาคใต้ แกงคั่วแม้คั่วกลิ้งคั่วเนื้อคั่วแห้งแบบน้ำขลุกขลิกแบบนี้ครับเป็นต้นนี่ก็คือเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้ ต่อมา4ครับด้านวัฒนธรรมประเพณี ภาคใต้มีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลายทางเชื้อชาติภาคใต้เรามีหลายเชื้อชาตินะวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยจึงสั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราที่มีเชื้อสายจีนบ้างเชื้อสายพราหมณ์ฮินดูบ้างเชื้อสายไทยพุทธบ้างเชื้อสายไทยมุสลิมบ้างแบบนี้ครับ ทั้งอิสลามพุทธฮินดูชาวไทยเชื้อสายจีนแบบนี้ครับมาดูครับเช่นวัฒนธรรมประเพณีเช่นของมุสลิมเนี่ยก็มีฮารีรายอรอมฎอนหรือถือศีลอดเนี่ยครับ งานศาสตร์เดือน10ชิงเฟสนี่ของไทยพุทธครับงานศาสตร์เดือน10เนี่ยก็เป็นชาวพุทธที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยส่วนหนึ่ง มีการชักพระนี่ก็ของศาสนาพุทธนะชักเรือพระลากพระแบบนี้ครับมีการกินเจกินเจเห็นไหมหรือเขาเรียกภาคอื่นเขาเรียกว่ากินผักประเพณีกินผักแต่จริงๆแล้วถ้าเรียกถูกต้องคือกินเจกินเจนี่ก็คือเขาจะงดเนื้อสัตว์ เขาจะกินพวกผักพวกเต้าหู้พวกอะไรนี้ก็นี้เป็นประเพณีที่ได้รับมาทำมาจากคนไทยเชื้อสายจีนเห็นไหม ส่วนเราก็กินเพกินทั้งเพอะไรไม่ได้กิน <laughs> เป็นต้นจบ มาพูดถึงแบบฝึกเลยแบบฝึกง่ายมาก เพราะว่าอยู่ในกระดานหมดแล้ว ครูให้เธอทำแบบฝึกหน้า78หน้าเดียวนี่หน้า78 10คะแนนฉันอาศัยอยู่ในภาคใต้เขียนมาเลยสิ่งแวดล้อมภูมิภาคอิทธิพลในชีวิตดังนี้ด้านลักษณะที่อยู่อาศัยเห็นไหมมีแล้วในกระดานด้านการประกอบอาชีพก็มีแล้วด้านอาหารพื้นบ้านก็เขียนให้แล้วด้านวัฒนธรรมประเพณีก็เขียนให้แล้ว เนี่ยหน้า78หน้าเดียวโอเคไหมเนี่ยในกระดานเขียนให้แล้วครูสรุปให้แล้วถ้าเธออยากจะทำเองในหนังสือก็ได้ครับในหนังสือหน้า190ถึงหน้า208ใครที่มีความขยันใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็ลองเปิดอ่านนะครับ จริงๆแล้วภาคใต้อยู่หน้าท้ายๆประมาณ205ถึง208แต่มันบอกภาคอื่นด้วยใครอยากอ่านเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี อาหารพื้นบ้านของแต่ละภาคครับก็ดูหนังสือเรียนหน้า190ถึงหน้า208ได้นะ เนื้อหาคำตอบครูก็สรุปมาจากในหนังสือเรียนนั่นแหละโอเคก็ ครูก็ขอจบการบรรยายการสอนแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำงานส่งครูด้วยนะ แล้วก็โรงเรียนก็ใกล้เปิดแล้ว ช่วงนี้นักเรียนก็เตรียมความพร้อมได้แล้ว ไปตัดผมตัดอะไรได้แล้วนะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิด สวัสดีครับ